คลิปบ่ได้มันเพ
โดยเฮ็ดแนวได้จัง
จักกันเป็นหยังแบบว่าความจำเต็มเลยกะ ไปซื้อเมมมาใส่ก็บ่ได้
โดย
มีแต่โทรออกโทรเข้าได้อย่างเดียว
โดยลิ้นยังก็บ่ได้บ่ โอ้สาวเกษากำลังสิเมื่อนะพ่อแม่พี่น้องโดย เดิน <laughs> เมื่อดีเมื่อดี กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอาจารย์ม่ำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องหากลับมาแต่บ้านเนาะ แล้วก็เลยแวะมาลิ่นน้ำเพิ่นเนาะโดย เฮือนอาจารย์ม่ำมื้อนี้บาจะม่ำกับขวัดทานเมืดมือเนาะพี่น้องกำลังพากันยิบ
สบายดี
โดยสบายดี เดี๋ยวจักสอบแล้วมื้อนี้
ก็ได้สิบสอบ
สิบสอบบ่
สิบสอบก็ไปส่งเพิ่นแหน่
เอาไปส่งอยู่ไสน่ะ
ไปส่งอยู่ห้างค้าหาสอบ
อืม
แล้วกัน พอเอาเงินเพิ่นมากินก่อนเด้ก็สิจงไว้เพิ่นเช้าสอบสามสิบสอบ
โดย โดยยั่งอยู่เนาะทางหลังผู้ได้อยู่เลย
เอาเงินมาซื้อนมก่อนให้โตโน่
ทางหลังผู้คันใหม่หมดได้และสิบสอบสิบปลายสอบเนาะ
ได้บ่สิบห้าสอบ
ได้เนาะป้าแต่ง
พอไม่ใหญ่ได้ทางใน
บางเทื่อก็ ว่าบ่ได้บางเทื่อก็กลัว
ไกล ใกล้แล้วเขาว่า
ถ้าได้ฮอดเช้า
ถ้ามันใหม่เด้
ได้ฮอดเช้าก็ดี
ถ้าบ่ใหม่ก็บ่ได้
อันนี้เป็นขอปั้นเนาะสามสอบเพิ่นอยากได้ห้าสอบแต่ว่าให้สามสอบ
<laughs> โดย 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 เป็นได้คือบ่เห็นลงคลิปลงหยังมื้อนี้
โทรศัพท์เอ่อโทรศัพท์ลงคลิปบ่ได้มันเพ
โดยเฮ็ดแนวได้จัง
จักกันเป็นหยังแบบว่าความจำเต็มเลยกะ ไปซื้อเมมมาใส่ก็บ่ได้
โดย
มีแต่โทรออกโทรเข้าได้อย่างเดียว
โดย ลิ้นหยังก็บ่ได้บ่ได้
แต่แชทนี่ได้อยู่เป็นนั่นืไลน์เป็นนั่น
อ ม
Facebook เป็น WhatsApp
โดย
WhatsApp คือลบหมดเลยเหลือแต่ Facebook กับ ไลน์ก็ยังบ่ได้โทรศัพท์
โดย เอ้า <laughs>
ตื่นเด้
ให้มันเต็มเด้อให้มันเต็มเด้อ
ปากมัน เอาไว้ก่อน บ่ได้สะดวงทองมือเลยถ่ายมาได้สี่หาคลิปก็ลงบ่ได้
สามมื้อเลย
ก็ได้ลบทิ่ม
โดย
แบบเวลาเขาลิ้นแล้วมันเด้งออก
นี่แต่
บ่เห็นภาพบ่เห็นหยังเลย
เอาเอาเอาตัวหมุนใส่ไปก่อน
โหลดคลิปก็บ่ได้เนาะ
โหลดก็บ่ได้เพราะว่า
เอาตัวหมุนใส่ก่อน
อืม มีแต่เฮาหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วบัดนี้
ก็ที่
ก็สิหายากอยู่
ได้ดาวเอาแหละ
เลจื้อจะบ่รหัสอีหยังมันแบบอีหมออีเมลมันแบบนี้นะ
ท่านบ่มีก็
รหัสตัวเฮาตั้งนะ
เอาเอาเป็นมาเอา
คันบ่จื้อก็ตั้งใหม่หมดเลยเนาะถ้าเฮาซื้อหน่วยใหม่หั้นนะ
โอ้โทรศัพท์ก็เออ
ซื้อหน่วยใหม่ก็สิยากอยู่บ่มีเงิน
ก็คิดได้ดาวเอาแหละ
ดาวเอานี่แหละจ้ะ ถ้าเพิ่นให้ดาวถ้าเพิ่นบ่ดาวก็ค่อยเก็บเงินไปเนาะ
อืม แม่น ก็เนาะเพิ่นบ่ให้ดาวเขาก็ฉีดท่อนไว้นะเอาถ่านไปนำท่อนไปนำก็
โดย
ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะเป็นกำลังใจให้คือเก่าเราจะมั่มก็บ่ได้ลงสองมือ
โดย โดย โดยผู้ติดตามก็กำลังสิฮอดพันเนาะ
กำลังจะฮอดพันแปดร้อยสามสิบเนี่ยสามสิบสองเลยแปดร้อยสามสิบสอง
โดย
ชั่วโมงกับพันเจ็ดร้อย
ถ้าเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปอีก
เจ็ดสิบห้า
โอ้อีกบ่โดนก็ฮอดพันแล้วผู้ติดตามนี่ก็ผ่าน
ก็จะสิได้ผ่านนะ
ผ่านผู้ติดตามเนาะยังชั่วโมงเนาะ
ยังชั่วโมงชั่วโมงก็ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกสองพันปลาย
อืมโดย ให้ให้มันเต็มฐานนะ <laughs> บันหนานะ
มือใหม่เนาะ
สิกสิกให้มันเต็มเลยไอ้ใหญ่แบบ มันจังบ่เปลืองหนามัน
รู้นี่รู้น้ำพี่น้องเลย มือใหม่เห็ดรู้ไปน้ำกับมี
พระแต่งกาซ้อนเพิ่นแน่ ให้
ช้อนคนแรก
ให้มันเต็มปากกระสอบแบบนั้นมันบ่เปลืองหนาได้ขาเขาหายเต็ม
ขาเช็ดมือส่วนตัว ผ่าน มันเหนือมันบ่ได้ นอนท้อ
อยากนอนก็นอนไป
ไปนอนไปอย่ามาหาวมาเฮานั่น
พื้นเพิ่นกาเอามาเลยเนาะพี่น้อง
คือเนี่ยสองรถซื้อน้ำเพิ่น
พอดีอันขวัดเมื่อเต้านี่ก็กองโตเลยนี่
แป๊บซี่แป๊บซี่
มันฝัดมันนี่อ่ะจะเห็ดหน้าบ้านก่อน
เลยเห็นแล้วหัวกันปะ
มาแม่มาแม่มาแม่
แล้วหัวมาแล้วครบแล้ว
แม่แม่มี
มืออื่นปะ
บ่ขวดแล้วแล้วก็กองกองไว้แล้วก็ เอาไว้แล้วก็เห็ดละขัวเลย
แม่นนั่นน่ะก็ได้
กติกองไว้ซะก่อน
ลักหัวมาเลยไม่ใช่ลักหัวคนอยู่แต่ป่า
มี
มีนี่ลักหัวมีครบหมดแล้ว
เอา เอาเห็ดมือได้ก็ได้นะละหัวบ่ยากดอก
บ่เอาไปแก่เอาออกมาก็ได้เป็นหยัง ตัวสิปีให้
ลักหัวเนี่ยครบหมดแล้วขอให้ตัดมา
หัวใช่ไหม
โดย
หัว หน้าบ้าน
มีแต่เห็ดหน้าบ้านนะพุทธผมตามระดับนะครับ
เนี่ยกับประตูแม่
อันนี้กายมากนี่เจ้าเอาออกอีกอันนี้นี่เพราะว่าจะเอาแก้ไม้สลดไทยมาเลยมันอันนั้นยากนะ
ก็ที่ได้เอาออกเมื่อไหร่เนี่ย
มันโง่ยากก็จะเอาไว้ไม้ทางข้างเลยมันยากเนาะมันจ่อมันไก่หนทาง
พอที่เห็ดตูบอยู่แจ้นั่นเด้ก็ที่ได้ลื้อออกเมื่อ
โดย
ในก็ที่เห็ดหัวน้ำไหล
อันนี้ก็ประแต่งเนาะตารางยิบสอบทานใหม่ เมื่อกี้นี่มันยาน
ฝีมือใหม่มันก็แน่นี่แหละ
<laughs> เต้าแรกเต้าแรก
โอ้ยว่ะ
ตอนแรก
เต้าหนาเขาต้องแก้มือใหม่
ถ่ายคลิปได้เลยสี่ห้าคลิปก็ลงบ่ได้
โดย
ขนาดคลิปช็อตก็บ่ได้ได้
พอได้บ่คิด
เวลาเขาถ่ายเลย
สั่นก็บ่ได้
อืม
พอเข้าไปแน่นน่ะ อ่ารูปภาพแล้วก็บ่เห็น
เป็นอย่างเลยน่ะ
กดไปแล้วก็เด้งออกไปถามเขาว่ามันบ่ได้
ใช่มันเป็นอย่างน่ะ มันเป็นความจำบ่หรืออีหยัง
ความจำก็ซื้อมาแหละ memory
ไปใกล้ๆนะใส่แมมแล้วมันก็บ่ได้
นี่ เขาเห็ดหันนี่
บ่ได้มีแต่ แชทออกแชทเข้าแล้วได้
เลย
เสร็จแล้วได้กับ
ถ่ายลองเบิ่งแหละไปหาปรึกษาไปหานกันแล้วบ่ได้เจ้าต้องซื้อหน่วยใหม่
เขาว่าบ่ อืมโดย
ซื้อหน่วยใหม่ก็
ซื้อใหม่ๆก็บ่มีเงินนะจักยามใดสิได้
ก็สิเก็บสิบเก็บห้าเก็บสิบไปในเนาะเผาถ่าน
<laughs> โดย คอยเก็บไปเนาะ
อืมโดย
เพื่อสิได้หน่วยหนึ่งกับบ่แม่นง่ายเด้
มึง
โทรศัพท์กับคันเป็นเงินไทยประมาณหกพันเจ็ดพัน
อืม
มันก็
แม่นเพราะว่าถ้าเฮาใส่อันถ่ายคลิปเฮาต้องใส่ความจำหลายเนาะ
ประมาณแปดแปดกิกขึ้นไปความจำเครื่อง
ขนาดโทรศัพท์สาวดวงนี่ความจำยังบ่หลายเด้ สาวดวงตอนซื้อมาใหม่ๆนะฮะถ่ายสามคลิปเต็มเลยเด้
เพราะว่า เออ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใส่แม่มได้เดียวนี่
เพราะว่า บาจะมั่มก็ถ่ายแล้วโหลดแล้วแล้วก็ลบน้ำก็ยังบ่ได้เฮ็ดทุกวิธีทางเลยจนไปห้านเขามื้อเช้า
โดย อันนี้ถ่ายแล้วก็ลบลบรูปอีหยังออกหมดในโทรศัพท์มันนี่ก็
แม่น ลบ รูปทั้งลบวิดีโอทั้งลบ Messenger แล้วก็โหลดเข้ามาใหม่บัดจากลิน
อืม
โหลดลบ WhatsApp อีก
โดย
ลบ TikTok อีก ยังเหลือแต่
<laughs>
ไลน์ กับ Messenger เด็ด
โดยไล่กันยังลินได้ปกติเนาะ
ไลน์ก็แชทได้ธรรมดาแต่เวลา
โทรเด้โทรได้ปะ
โทรก็ยังบ่บ่ฮู้
โทรได้ โทรกับแบบโบอยากมีสัญญาณไปใดเด้
ไลน์ก็ได้
โดย
โทรกับแบบมันมันเลื่อนๆไปเลยนะ ไปห้านเขาอ่ะเขาบอกว่า
แบบ
แม่ค้าซื้อหน่วยใหม่บ่าวอ่ะมันด้นแหละโทรศัพท์บ่าวจะมา
จะซื้อแต่ปีหยัง
ได้อยู่ห้าปี
ห้าปีแล้วโอ้ยพอซื้อหน่วยใหม่แล้วซะ
ห้าปีละ ฮอดแล้วห้าปี
ดึงแห้ง
ดึงแห้งๆกว่านี้ แบบเวลาเขาจะนะ
ยืนแม่หยิบทานนะไผสิไปนั่ง
เจ็บแอว
ๆดึงแข็งๆดึงแห้ง
ดึงแห้งกว่านี้อีก
ดึงเก่งๆ
นะเด้อ่ะ
ยังยังมันอยู่นะฮะ
คนเที่ยว
ปันหยิบทานในเฮาคือว่าเข่งอยู่ ดึงกลับหลังแบบให้มันเข่ง ดึงเออให้มันเข่ง
โอ้บาจะมาไปส่งผ่านคือคือยิบผ่านเนี่ยคือไม่ห้างแท้วะบ่แม่นไม่ห้างได้
ดึงลงแบบนั้นก็ให้มันเข่ง <laughs>
เนี่ยคอยว่ายิบเพิ่นบ่มีแห้งดึง
บอกว่าสิอันเต้าแรกว่าสิบอกไม่ค่าไม่
เตาแรกก็บอกเขาเตาแรกนะ
เออก็ไม่ห่างเงียบ
ฮะ ฮะกะเฮียนเฮ็ดทานว่าสิยังบ่เป็นปานใด
ดึงแห้งๆเพิ่นบอก มันจริงอ่ะอันนี้เพิ่นก็ขอปันสามสองก็สิได้ให้เพิ่นเนาะที่เหลือก็ให้เพิ่น
เลย
ผู้เขามาซื้อ
โอ้ ยบืดดอกลูกค้ามาซื้อขำจะหน่อยนี่ ยากกันเอาอยู่
อยากเฮ็ด เพราะว่าเช้าหัวมันมาแล้วก็อยากเฮ็ดเช้าหัวให้มันแล้วก่อนเนาะ
เลย เดี๋ยวข่อยสิมาอันขุดซอยดอก
พอดีให้ป้าแต่งแล้วก็สาวดวงมาซอยขุดขุม
เลย
สิจับระดับไว้แล้วก็ตั้งลงให้มัน
ได้
เลย
งามๆนะ
ไปได้ประแต่งกับสาวดวง
มื้อนี้น้องทงเพิ่นก็ยังมั่งตูบไอ้ซุกเพิ่นอยู่เนาะ เห็นมั่งอยู่เมื่อกี้นี่
สาวเกก็สิมาซอยเนาะบอกเพิ่นแล้ว
สเกก็สิมาซอยบ่
สาวเกไอ้สมบัติสิมาซอย
โอ้ หลายคนก็แล้วไว้แล้วใส่เห็ดละหัวนี่เนาะ
โอ้ยคันว่าขุดแต่เช้าเขาก็ได้ตั้งเช้าขึ้นแล้วก็แล้วแหละ คันมีปูนก็จะเอาปูนโอบหน่อยหนึ่งนะ
อืม โอ้บอกว่ายาขี้ดินนี่แหละ
โบกก็เอาขี้ดินแล้วเขาตอกไม้ใส่มันก็อยู่
เอา
เลย
เอาอีกสอบหนึ่ง
ว่า
เอาเป็นสามสอบแค่แล้ว
เพิ่นก็เริ่มยิบทานแล้วเนาะสิไปส่งลูกค้าแล้วพี่น้อง ลูกค้าบ่มีทานดังช่วงนี้ <laughs>
อ้อเมื่อคืน
เนาะสอบนี่ยังบ่ได้ยิบ
สะหาโมง
อยากนอนแฮง
เอาส่วนมันใส่ก็ได้เอ้ยใหญ่เจ้าก็ขายรุ่นราคาน้อยนึงเห็ดหนามันเด้
บ่ได้ ไอ้ว่าสิเหลือเอาแบบนี้ได้บ่
อยากดูราคา
ได้
เย้
เขาเหลือเอาแบบนี้ก็ได้เนาะพกมันเนาะ
ได้ได้ได้ใส่หนาปกนี่
บ่เขาก็ง่ายขึ้นมันนี่
โอ้ยลาย
นะ
จะไหนเขาตีหัว
โอ้เขาให้บ่
บอกก่อนสิขายเขาก็บอกเพิ่นว่าอันนี้
เขาบ่ติติเขาก็ไว้ดังเฮือน
เฮาบ่มีหนามันเฮาเลยเอาส่วนทานใส่บอกเพิ่นเลยเฮาก็ลดราคาลงเฮาก็บ่ขายเต็มเนาะ
แม่นนะอันนี้เออแบบนี้แม่นแบบนี้
สามสิบห้า
คักแล้วเยี่ยมเยี่ยมทางล่างไง
แบบนี้เฮาขายสามสิบห้าเฮาก็มาขายตัวนี้สามสิบแบบนี้นะ เพราะมันเป็นส่วนมันเนาะพอดีเดี๋ยวบนไดออยไผ่พร้อม
อันนี้เสียไว้เวลาเขาจูใส่ปากเตา
แม่นแม่น
ใส่ปากเตา เตา
ใส่ปากมันก็ได้
ต่อใหม่
โอ้อีกสองคืนก็สุดบ่จ๊ะ
เออจะมั่มเสียล่อมาใส่ไว้ก่อนเนาะ
โดย อันนี้ก็ไม่ดูเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิขายแนวใดก็บ่ฮู้เนาะผู้
บ่สิเฮ็ดอันนี้แหละสิเฮ็ดอันน่ะเสา
แก่นก็ใหญ่อยู่ เห็นแล้วหัวบ่
บ่
เจ็ดเช้าสูบมันนี่
เสาตูบ
เจ็ดสูบไว้นางลิน
อ๋อ สิมั่งตัวนั้นบ่
เออว่าสิมางแล้วนะเอาสังกะสี
โอ้ขอยว่าบ่มั่งก็อย่ามันอยู่แคมป์หนองค่ะมัน
บ่มากกันสิได้
มัน มันเชียนนั่นแหละมันดอกแหละ
ดอกก็ซ่อมแซมเอา
บ่ว่างแล้วมันดอกออกไปแล้ว ขึ้นไปพอดีแล้วไม่
<laughs> บัด
มากแต่เอาแต่สังกะสี
ขีดว่ะ
บัดยามร้อนมันจังเย็นเด้ มันยังป้าแตง
เจ้าว่าฮอดบ่ซาวสอบ เฮาว่าฮอดอยู่ซาวสอบ
นี่ก็ได้ซีฟแล้วฮอด ซาปลายผู้
มื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิ สิ
มันชุดจังขวัด
เออให้มันชุดคักๆจังสิขวดมัน
อย่าจะอย่าพาต้องมาเด้อบัดนี้
มันไฟแห้งอะไรบ่ได้ตอกมันได้
มีแต่เฮาคอยปล่อยเบื้องนี่เบื้องมันบ่ใหม่นี่เนาะป้าแตง
ปล่อยแล้วนี่สามหูแล้ว
มื้อเช้านี่จะขวดทานบ่
เพราะว่าลม
จุดทาน
อืม
ลมมันมาฝั่งนี้หลายนะ
อ่า
มันก็เลยไปฝั่งนี้หลาย
นิบ นิบทานกับสองคนบุเนาะบัดนี้สอบหนึง
แค่ไหนเข็ม
<laughs>
น้องไก่เนาะมาหลิดนะมาซอยเลยบ่ได้มาหลิด
เออปีละ
เพิ่นมาขวดทานซอยบ่มื้อนี้
มาซอย
มันบ่ได้ขวดจ้ะ
บ่ได้ซุ่มกันหลายมื้อเลยได้เฮากับมื้ออื่นแกงหน่อไม้บ่
เป็นแม่ขวด
แกงหน่อ
มื้ออื่น
เออ
ไม้เลย
มื้อนี้เพิ่นว่าสิแกงเนาะ
แกงหน่อไม้ทงมันเลยสิไปหา
ไม่ทงแล้วไปหาหน่อไม้ในสายสีใจ
บ่มีแล้วยามนี้เบิดแล้ว
หมดแล้ว
สะดวกบ่อยู่เพิ่นว่าส่วนแกงมื้อเช้านี่ก็
จะไปหาเฮือนแม่เจ้าเด้อเฮ้ยหน่อไม้กินซุ่มมา มีอยู่แล้ววะ
เราบ่ได้ เราบ่ได้รดน้ำบ่มีดอกเนาะ
มีแล้วหดตลอดมันหนอกเราได้ขายพอ
นี่
หาพันสิพัน
จักจักกอน่ะกอหนึ่งบ่
โอ้บักใหญ่
โก
คอบักใหญ่
สองก้อน
จะคือบ่เอามาปลูกแคบน้องเนี่ยมา
เอามาแล้วเลยมานี่เจ้าของ
อาม่าแหละมันตายตอนนั้นไปไทย
อืม
บ่อยู่แล้วมันตายแบบนี้ฮะ
ไปไทยมาบ่มีไผหดมันมันตายเห็นบ่
อืม
ได้แต่หน่อไม้ไหลหั่นตอนหนึ่ง
ถ้าครับปลูกนี่ต้องรดตลอดเนาะ ปลูกยามเดือนหกก็ได้บ่หน่อไม้กินซุ่มนะ
บัด ได้
อ่า
เขาต้องได้หดน้ำตลอดเขาต้องได้ต่อ
เพราะว่า
นี่เด้มาปลูก
ทอ
อัน
นี่นี่นี่
ต่อทอแล้วเปิด
อืม
ข้างๆนี่นี่นี่
ได้ใส่มันก็ไป
โอ้
งาม
เออใส่นี่บ่
ป้าแตงว่าปลูกอยู่หลังห้องน้ำนี่ป้าแตงว่า
อีแม่เราเห็นเราอันนั้นเด้เราเป่ง
อ๋อได้อยู่นี่
เบิ่ง
น้ำ
ต้นมักพริกมักเล่นแล้วก็ดกดกเลยพี่น้อง
เราเป่งน้ำใส่
สองรถไหม สั่งให้กินหลอดสองรถว่าจะมั่มกับตัดไว้กับสาวหลายใหญ่กับรถหนึ่งยังไม่ได้ไปเอา
สองรถ ก็ โดย
กระเจ
บัดนี้ไม่น้อยได้เลยเอาไม่ใหญ่มาบัดนี้
ไม่ใหญ่บัดนี้
สำแข้งสำขาเขานี่นะ
ใกล้ๆ อ๋อเสาเสาหัวก็อยู่หันก็มีสามเสาอยู่หลุม
อย่าบอกล่ามาร้ายไม่แก่นแซงค่ะมันเป็นไพ่อยู่สิ
เพียแต่ลูก
มันบ่เป็นมันดิบมันตายนี่มันเป็น
บอกอันนี้บัวเป็นหยัง
เป็นคือกัน
บ่เป็น
อันนี้มันแก่นอยู่ดิ
แก่นเลยวะ
แก่นอยู่
รถไฟตกตก
แก่ไม่แก่นเหลือง
เอาเสียงรถไทยไป
คนใหญ่หลอดบ่
ราคาศูนย์บ่
บ่นะคือว่ารถไทยอยู่เทียง มาหน่อยก็หลายหลายพี่น้องสะดวกสิจับมือเฮือนก่อนจักโต มาบ่มีเจ้าของเนาะ
มันถือโซ่เด้อ
<laughs> มาบ่มีเจ้าของเนาะพี่น้อง
ดึงได้ไหมเฮ้ยเห็นบ่เจ้า
ก็ดึงเลยเด้
บอสเจ้าเวลาเจ้าเอียงนะเจ้าบ่ดึง
สะดวกอยากได้โตนี่แหล้วพี่น้องนี่ คนผู้ผู้นี่
เจ้าต้องดึงแห้งๆ
ใช้ตัวหนึ่งไปใช้ละคนผู้ผู้นะ
ปุ้มมันไปเกลือขี้ต้มมันมันเกลือขี้ต้ม
อยากเห็นนั่น หัวหน้าบ้านให้มันแล้วนะดีใจแล้วบัดนี้
โดย
ทางข้างนี่ก็สิได้คอยทยอยเฮ็ดเอา เฮ็ดนี่แล้วสิกองพื้นแล้วก็จูดแล้วก็เฮ็ดตู้โอ้ยหลายอย่างเฮ็ด
อืม มีแต่แนวอยากเห็นเนาะ
เอาไป
<laughs> ได้บ่บัดนี้
โอ้ยคักตึ๊บบัดนี้
อ้าว เออแบบนี้
อย่าหิวอุ้มเอา
เออนะ
ขวัญได้หิว
เจ็บแอวเลย
เราอยากได้หาสอบโอ้บ่ได้แล้วพันละสามสอบ
เอาไว้ไพ่สองสอบนะ
อันนี้
ที่ไหนนะฮะมา
จะหน่อยไม่เท่าหา
จะเรามาหาสิบ่เพิ่นมาสินะ
อืม เพิ่นเอาสองสอบบ่เอาเงินละมาละ
ยัง
หลานหนึ่ง
เงินนั่นอาหารได้
อือ
เอามาไว้แท้
เอาแต่มือซื้อนมให้เจ้าโน่
ล้านล้านหนึ่งนี่จะสอบสิบบ่
สิบสี่สามสิบ
สามสิบสอบเนาะ
สามสิบ
สามสิบสอบพัน
ว่าเอาเต้านี้มันบ่ฮอดสามสิบได้เห็นอะไร
เต้านาอีก
เอากระเจ้านะ
เอ้ยยันว่าเราเว้าอีก
บ่เราว่าพ่อๆกับเต้านา
เราว่าบุพา
อ
อีกื
มเพิ่นมาจำเงินก่อนเนาะ
เราบริภาพแล้วว่ะของเราเอาไปแต่งของมาแต่งไปแหละ
เลย ถ้าก็ค่อยครับไอ้มั่มมันจังบ่นะ
โอ้ยก็บ่เป็นปากเขาใน
มันจังบ่ฮอนบ่เป็นหยังดอก
ปินปากเขาใน
บ่เป็นหยังดอก สามสอบหนึ่ง
ใช่แล้วก็ใส่ทั้งเทิงเหรอ
มันก็นักหลังเลย
นักล้างอะไรแห่งขักดีกว่านัก
ไม่เห็นใช่ปะ
โอ้
แล้วเขาก็บ่ได้ครึ่งมัน
อ่า
หาได้มาปินปากเขาในผัดแองอวยมันออกมาคือกัน
เอา โอ้ยกระยาแล้วละ
ยามัน
บัดจะมั่มก็สิได้ไปส่งถ่านก่อนบัดนี้
ครับรถ เอาไปดีขอยไปขอยไป นั่งดีๆได้คันโลฮะจะหน่อยมันลอยหลังเลย
เขียวไปเขียวมาเด้อ อย่าปล่อย
มันสิบรุดบ่ไอ้มั่ม
ดึงเขาอีก
คือว่าไกลแท้ดึงเขาอีกเออ
ดึงเขาอีก เออ
ไปก่อน
ไปแล้วไปส่งทานแล้วเมื่อกี้นี่ถือไปหาสอบเนาะ ทำแล้วปัดนี้ก็สี่โมงเลยพอแล้วก้อนน้อยๆนะเก็บไว้ดังเอง
เสียดาย
ปากจูบมันก็ยาวหลาย
โอ้ยที่ได้เล็บดิ
<laughs> บ่เป็นหยังคนถูกคนยากเนาะเล็บดำก็ยางมัน คะแนนได้กินข้าวเลยพ่อ
จะได้มันเห็นยังเล็บ จะได้เงิน
เขาจังเอิ้นว่าคนดูคนมันประแต่งพวกได้เล็บเคียงๆนะเพิ่นว่าคน
เห็นดิ
มาได้คนกี่ข้าน
บ่ดูบ่มัน <laughs> เพิ่นเขาก็บอกเขาว่าคอยเฮ็ดทานมือดำแบบนี้นะ
จะได้เล็บเนี่ยมันเขียนหมดเลย คนคนดูคือกัน
สบายแล้วเพิ่นหดน้ำเนาะทานเพิ่น
เลือกเตงกำลังเลย
ได้น้ำขึ้นมาเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อไหร่มันก็ไม่กันแย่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 
ใส่น้ำมันทาพีก็มันจังบะแยะ
ไปเบิ่งอัน
ใส่ที่เก่าเนาะ
ต้นมะเขือเพิ่นก็มื้อน่ะดกดก
ต้องปล่อยไม่บะแยะหนึ่งใส่น้ำมันทาพี
เพชรเพชรเลยค่ะ
ซีมเบิ่งเลยวะ
โอ้กินเรียบลงกันแนวอื่น
ยังยังข่อยยังบ่ได้ซีม
กัดเบิ้งกัดเบิ้ง
บ่แล้วบ่มีแนวกินกับสิให้กัดเบิ่งเนาะ
กินกับหยัง
เออขี้เลื่อยนี่เอามาเมื่อวานนี่ถอกเลยบ่นี่
ไม่ทันได้ถอด
นี่เนาะพี่น้องมะเขือเพิ่น เป็นเองเนาะเอามือหนักคือว่ามีงาลุ่ม
หาลุมกะ
ฮักแล้ว
ง่วงก็มาบ่จ้า
นี่มือหนางานี่ก็บ่ดกๆหนึ่งนี่ เหลือเท่านี้เนาะพี่น้องมะเขือเพิ่น ปลากัดกินกับอัน ข้าวปุ้นเนาะเอ้ยใหญ่ อืม มากหนึ่งสองคำสองคำเลยพี่น้องพุ่นนะ ต้นนะกำลังเป็นดอกเนาะต้นนะ เห็นอยู่จ้า เพิ่นเฮ็ดบ่อนเก็บถ่านนี่ก็อุ้ย มาผ้าห่มมามัดเฮ็ดห่มเลยมื้อแรกแล้วกู้บ่เอ้ยใหญ่อันนี้นะ
อันใด
ผ้าห่มนี่ ห่วย
กูมันก็สะอาดนะ
บัดสิตุ้มนะซักก่อนเด้อขี้เลื่อยจับหมดเลย <laughs> ตุ้มรถบ่มันบ่คิ้วปะโทบ่
ป้าคืออันนั้นอันมือเช้าเนาะหาโมงไปลุกมาถมฐานที่กูปึ้ง
ขี้เลื่อยนี่ก็ไปตักอยู่เฮือนเสาแสงหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องสามสิบสอบนั่นนี่ก็มาเทไว้ถ้าเฮาบ่เทไว้เฮาไว้เป็นกระสอบแล้วกระสอบเฮาสิขาดเนาะ เพราะว่าขี้เลื่อยมันเข้ม อันนี้ก็ อ่างน้ำเพิ่นเนาะ อ่างน้ำเพิ่นใส่น้ำตะกี้เพิ่นใส่ น้ำอาบเนาะ เป่งน้ำใส่ในนี้แล้วก็อาบน้ำเนาะ ต้นมะกล้วยเพิ่นอยู่แคมนองนี่ก็ เป็นหมากเลยเนาะพี่น้องพวก สามวีสี่วีเนาะโดย โดยบัดนี้ก็ใกล้ค่ำใกล้มืดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องสะดวกก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุคู่สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ เอฟ ซี สุคู่สุคนอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเนาะปีใหม่ปีใหม่ใกล้สีขาวมาฮอดแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะโดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี